วิธีง่ายๆที่จะค้าขายแล้วชนะคนจีน มีคนจำนวนมากเป็นห่วงบอกว่าโอ้โหคนจีนค้าขายเก่งมาก ทั่วโลกก็จะมีคนจีนกับคนยิวเนี่ยแหละนะครับที่สู้ยากมาก ผมก็ยอมรับนะครับ แต่ทีเนี้ยผมมีวิธีง่ายๆครับที่คุณจะสามารถชนะเขาได้หนึ่งก็คืออย่า บุกไปที่ประเทศเขาครับประเทศจีนนั่นแหละ คุณบุกไปบ้านเขาคุณสู้เขาไม่ได้นะฮะคือโอกาสชนะเนี่ยแทบจะน้อยมากหรือแทบจะเป็นศูนย์เลย เพราะว่าที่จีนเองนักธุรกิจจีนหรือว่าคนค้าขายในจีนเองก็แข่งขันกันสูงสุดๆอยู่แล้ว แล้วคุณเป็นตาสีตาสาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตลาดจีน คุณบุกไปคุณมีโอกาสแพ้สูงมาก ผมบอกงี้ครับ คุณทำวิธีที่ 2 ดีกว่าก็คือ ตั้งรับหาเงินคนจีนที่ไทยฮะ คุณอย่าบอกว่าเฮ้ยมันจะตั้งรับได้ไง ที่จริงแล้วการหาเงินจากคนจีนที่ไทยก็คือ อยู่ในลักษณะการหาเงินกับนักท่องเที่ยวจีนครับให้คุณสังเกตนะนักท่องเที่ยวจีนปกติเขามาเที่ยวไทยเขามาทำอะไรฮะเขามากินเขามาเที่ยวเขามาซื้อสินค้าบริการที่เป็นไทยๆจุดเนี่ยครับคือจุดแข็งของคนไทยเรา บางท่านอาจจะสงสัยเฮ้ยแต่ก็เห็นว่าแบบว่าคนจีนนะเขาก็มาถึงไทยเลยแล้วปลอมสินค้าหรือบริการของไทยแล้วจะสู้เขาได้ยังไง ผมบอกเลยว่าสู้ได้ ให้คุณลองมองสลับกัน สมมุติว่าคุณเป็นคนไทยคุณขายพิซซ่า คุณคิดว่าคุณจะสู้ฝรั่งที่เขาทำพิซซ่าได้ไหมเอาแบบทั่วๆไปนะสู้ยากนะฮะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าคนจีนเขามาปลอมสินค้าเป็นสินค้าไทย ยังไงก็ไม่เหมือนสินค้าไทย หรือมาปลอมงานบริการที่เป็นไทยๆเช่นนวดไทยบ้าง เสริมสวยของไทยๆบ้าง ปลอมยากนะไม่ได้บอกว่าปลอมไม่ได้เขาปลอมได้แต่ปลอมยากครับ สุดท้ายแล้วสินค้าและบริการไทยต้นตำรับจะขายดีมากกว่านะเนี่ยครับวิธีง่ายๆคุณขายสินค้าและบริการของไทยเราที่ประเทศไทยให้กับนักท่องเที่ยวจีนนั่นเอง แต่ทีเนี้ยถ้าคุณไม่รู้เริ่มยังไงนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะจะเลือกสินค้าและบริการอะไรที่จะขายดีให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีน ผมมีคอร์สที่ชื่อว่าเคล็ดลับสร้างเงินล้านจากนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ ช่วงนี้มีราคาพิเศษช่วงเปิดตัวอยู่นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมทางข้อความได้เลยครับ